เออได้อยู่ฟันฟันทำไม
หนวดหลุดไปแล้วนะฮะ
ตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ปากห้อยนะ ผม
เพราะอะไรเพราะอะไร
ผมโดนพี่เบิร์ดปากกระแทกโรนเข้ามาเนี่ยปากผมห้อยเลย
อ๋อ
เออ แตกเลย
อืมฟันหักฟันหักฟันหัก
ไม่เป็นไรครับปั๊มครับไม่เป็นไรครับปั๊มหล่อพี่ให้อภัยได้
อ๋อ
ไม่พี่แต่หนูขอบอกว่าหนูชอบผมทรงนี้พี่ปั๊มนะเพราะเหมือนแบบดารานักร้องเกาหลีอยู่คนนึงอะ
จริงเหรอพี่เก อ๋อ
จริงๆนึกออกป่ะที่แบบทำผมอย่างเงี้ย
แรงบันดาลใจมาจากเกาหลีเลยเหรอ
แต่เขาเหมือนนะ
ก็ใครฮะใครฮะ
เกาหลียุคไหนฮะ
ยุคนี้ค่ะ
อ๋อ
พี่เล็กซี่รู้ ชื่อแบจังกู เออ อย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ทำไมชื่อมันน่าฆ่าตัวตายเลยเลย
เลิศปะ
ไม่น่าใช่เนาะพี่เล็กเนาะ
เออนะเออ
อ่ะ
ชื่ออะไรมิกกี้ชื่ออะไรครับ
ไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรนะ
เกาหลีเหนือหรือเกาหลีใต้ฮะ
อะไรแทดอง แทยอง เออ
เทยองเทยอง
แทยอง
แชยอง
เขาบอกว่าเหมือนทาทายัง ทาทายัง
ฮะ มันเหมือนตรงไหนเนี่ยแชยองเลยนะฮะเออ
อ่ะให้ปั๊มอัปเดตผลงานก่อนแล้วกัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้อัปเดตผลงานกันนิดนึงครับปั๊มนะ
ผมผมบอกพี่ไปว่าไงบ้างนะ ก็ก็สำหรับตอนนี้นะฮะ
น้องปั๊มบอกว่าน้องมีแฟนตั้งแต่อยู่ป
ครับ
โอ้
สองอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอพี่นี่เรื่องจริงด้วยนะผมจะบอกให้
ครับอัปเดตผลงานนิดนึงนะ
ก็สำหรับผลงานนะ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลนะครับผมชื่อเพลงว่าเหลือทางให้ลืมนะฮะ
อืม
ครับ
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูมิวสิก ดอท คอม นะครับ หรือไม่ก็กด สอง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  นะฮะแล้วเป็นพิธีกรรายการ
อืม
Buddy วี เจ นะครับผมทาง True Vision ช่อง หกสิบห้า เวลา สามทุ่มทุกวันพุธ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแม็กยินกับรองเท้าสนุกนะครับผม ก็สำหรับใครที่ รู้ว่ามีงานอีเวนต์หรืออะไรที่ไหนก็ติดตามดูจากในเว็บแฟนคลับได้นะฮะ
ครับอ่ะมิกกี้ครับมิกกี้ฮะ
ค่ะก็ตอนนี้ทำงานประจำ เป็นงานประจำนะคะก็คือ
เออภูมิใจภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจภูมิใจ
เราต้องภูมิใจนะงานประจำ
ใช่เราเป็น เราทำงานอยู่คลื่นเดียวกันหมดเลยอ่
ครับผมครับ
อ่า
า
ครับถูกต้องฮะ
เก้าสิบสี่จุดห้ารุ่งรุ่งอินเตอร์
ถูกต้อง
อันนี้คลิกเรดิโอนี่คลิกเรดิโอครับ
อันนี้อันนี้อยู่นี่เรดิโอก็คืออยู่ Fat Radio นะคะจัดรายการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า Fat Radio วันเสาร์เวลา
ครับ
แปดโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็ถ้าไปงานอีเวนต์ก็คงได้เจอกันแน่นอนเพราะว่ามีเป็นพิธีกรอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆได้ติดตามได้เจอกันแน่นอนค่ะ
ฮะ โอ้ ครับ สำหรับน้องมิกกี้นะครับน้องกรีนครับน้องกรีน
ค่ะของกรีนก็จะเป็นละครนะคะ เรื่องสลัดโสดคอมพานีนะคะ on air ทางช่อง เก้า ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองนะคะ วันนี้ก็ on air ไปแล้วจบไปแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะเป็นละคร
อืม
comedy นะคะ เป็นละคร comedy เล่นกับพี่พอภัทรพลค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมนะก็มีผลงานเป็นละครนะครับแจ็คครับแจ็คครับ
อืม น้องแจ็คบ้าง
ครับผมก็ฝากไว้ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพลงนะครับยังทำไม่เสร็จนะครับยังไงก็ถ้าเสร็จแล้ว
ชื่อเพลง
เสร็จแล้ว
เขาเรียกว่ายังอยู่ในขั้นตอนการท
เดี๋ยว เดี๋ยวฝาก
ครับอยู่ในขั้นตอนการทำนะครับนี่
ำ ยังไม่เสร็จ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนแล้วกันครับเพลงยังทำไม่เสร็จก็ฝากเอาไว้
ทำยังไม่เสร็จครับ คือฝากฝากไว้ล่วงหน้าครับ
เอาโอเคฮะ
โกยคะแนนไว้ก่อน
เออชื่อเอาชื่อเพลงนะฮะ
โกยไว้ก่อนนะครับก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะฮะปีหน้าน่าจะได้ฟังกันแน่นอนนะครับก็ถ้าเพลงออกมาแล้วก็ช่วยกันโหลดของจริงแล้วกันนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ยังมีอัลบั้มนะครับ
ปั๊มบอกว่าชื่อเพลง ครับ ครับ
The Young Bachelor นะครับก็มีผู้ชายเก้าคนนะครับก็มีผมกับปั๊มรวมอยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
ฮะ
ยังไงตอนนี้ก็มีวางขายแล้วก็ไปซื้อกันได้นะครับหรือใครจะโหลดก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูมิวสิก ดอท คอม นะครับผมอืมครับผม
ครับนะ อ่ะฝากผลงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยสี่คนเลยทีเดียวนะอิ่มหนำสำราญนะเราบรรดาแฟนๆเดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครอยากจะถ่ายรูปนะครับ
ล้วงลึกมากล้วงลึกมาก อืม
เดี๋ยวจ่ายเงินที่เราสองคนแล้วด้านหลังถ่ายได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่ใช่ฟรีเดี๋ยวไปไปกรี๊ดกันหลังเวทีอีกรอบหนึ่งนะฮะอ่ะโอเคช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับศิลปิน
อืม
เอ เอฟ ทั้งสี่คนเลยครับไม่ว่าจะเป็นปั๊ม
ขอบคุณครับ
กรีนมิกกี้แล้วก็แจ็คครับผม
ครับ
ก่อนกลับไม่มีทางที่จะไปเงียบๆแบบนี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อย เรามาไล่ทีละคนเลยเยสขอเสียงกรี๊ดของทีละคน
ครับ
ขอเสียงกรี๊ดคนเชียร์แจ็คหน่อย ขอเสียงกรี๊ดคนเชียร์กรีนหน่อย ขอเสียงกรี๊ดคนเชียร์มิกกี้ ขอเสียงกรี๊ดคนเชียร์ปาล์ม ขอเสียงกรี๊ดคนเชียร์เยส
โอ้
เยสภูมิใจมากไม่มีใครกรี๊ดเลย
ของมาตรฐานเนี่ยอ่ะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
อีกคู่อีกคู่หนึ่งขอเสียงกรี๊ดบ้านปั๊มกรีน
ครับขอบคุณครับ
อ้าว
อ่ะโอเค
ต้องแบบนี้
แม่ชงกันจังเลย
ส่งกันจังเลยเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เป็นเรื่องเป็นราวแน่เลยอ่ะโอเคขอบคุณทุกคนเลยครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ครับเดี๋ยวเจอ
ับ
บครับ
กันข้างล่างนะ โอ้โห อย่าเพิ่งรีบไปไหนอย่าเพิ่งรีบไปไหน